อ่า นี่ค่ะ เค้กของเราเย็นแล้วนะคะ เราสามารถจับได้แล้วนะคะ อ่า เราก็จะเอาแผ่น แผ่นรองเค้กค่ะ เอามาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะพลิกค่ะ พลิกด้าน อ่า ลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็ยกตัวนี้ออก อ่า ยกพิมพ์ออก อ่า กระดาษที่เรารองก้นเมื่อก่อนที่เราจะอบนะคะ เราก็เอากระดาษออกมา เห็นไหมคะว่าเนื้อเค้กของเราจะฉ่ำมากเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะเอาอีกแผ่นหนึ่งนะคะ วาง เสร็จแล้วเราก็เอาพลิกกลับเหมือนเดิมค่ะ อ่า นี่ค่ะ เราจะได้เค้ก Red Velvet นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ครีมชีสนะคะ เราจะมาตกแต่งด้วยครีมชีสนะคะ อ่า เราจะตกแต่งด้วยครีมชีส เราจะตัดเป็น อ่า เป็นชั้นนะคะ เราจะ จะได้ประมาณสามชั้นนะคะ อ่า วิธีการตัดก็คือ อันนี้คือตัวตัดเค้กนะคะ ที่จะได้ขนาดเค้กเท่ากันหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ อ่า เราก็จะค่อยๆเฉือนนะคะ อ่า ชั้นแรก มันจะมีขั้นนะคะ เป็นขั้น ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง ขั้นที่สาม เราจะเอาขั้นแรกเลยนะคะ แล้วเราค่อยๆเฉือนไปค่ะ เฉือนเหมือนกับที่เราเลื่อยไม้นะคะ อ่า ค่อยๆเฉือน เราอย่าเฉือนแรงนะคะ เฉือนแรงแล้วเค้กเราจะฉีกขาดนะคะ อ่า ค่อยๆเฉือนไปทีละน้อย ทีละน้อยค่ะ เพราะว่า เพราะว่าเส้นนี้เป็นเส้นลวด เขาจะคมของเขาอยู่แล้วนะคะ เราก็ค่อยๆเฉือนค่ะ แล้วเมื่อเราใช้ตัวนี้นะคะ เราก็จะ ก็จะได้เค้กเท่ากันหมดเลยค่ะ อ่า นี่ค่ะ อันนี้คือ เราก็จะยกเอาตัวนี้ออกมา ค่อยๆยกนะคะ เดี๋ยวเค้กเราจะหักค่ะ อ่า ค่อยๆยกค่ะ นี่ค่ะ อ่า นี่เห็นไหม เค้กเราจะเนื้อฉ่ำมากเลยค่ะ แล้วก็วางไว้ตรงนี้ก่อน โอเค อ่า แล้วเราก็จะตัด อ่า เราก็จะตัดอีกค่ะ เราก็ค่อยๆเฉือนค่ะ ค่อยๆเฉือนไปเฉือนทีละน้อย ทีละน้อยนะคะ อย่าเฉือนแรงนะคะ ถ้าเฉือนแรงเค้กของเราก็จะหัก หักได้นะคะอ่า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆยกตัวนี้มาอีกนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง อ่าเราก็จะยกชั้นสุดท้ายออกนะคะ เราค่อยๆยกก็ได้ค่ะหรือไม่งั้นเราก็เอาแผ่นบางแผ่นนี้จะเป็นแผ่นบางๆนะคะเราก็สอดเข้าไปเลยค่ะ เพราะเราป้องกันเค้กหักนะคะ เราสอดเข้าไปอ่าก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อ่าอันนี้คือชั้นที่สองอันนี้คือชั้นที่สามนะคะเราก็วัดขนาดดูว่าชั้นตรงไหนสูงเราก็เฉือนออกนะคะ นี่ค่ะเราก็จะวัดขนาดนะคะ อ่าตรงนี้สูงเราก็ใช้มีดฟันเลื่อยนะคะ ค่อยๆเฉือนเลยค่ะ ข้างหน้าจะอ่าแข็งนิดหนึ่งนะคะ อ่าเปิดหน้าเขานิดหนึ่งนะคะ อ่าเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆเฉือนไปค่ะ เฉือนไปจนสุดเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเค้กกำมะหยี่นะคะเพราะว่า หน้าเขาจะยุ่ยนะคะแล้วก็เราก็สามารถที่จะเอา ตรงนี้นะคะเอามาตกแต่งได้นะคะ แล้วก็เอาเศษข้างบนนะคะ อ่าเราก็สามารถกินกับกาแฟได้นะคะในส่วนนี้นะคะ นี่นี่ค่ะคือเค้กตัวนี้นะคะเอกลักษณ์ของเขาก็คือเมื่อเราจับแล้วก็เมื่อเราขยำนะคะบี้บี้ไปนะคะมันก็จะเป็นเหมือนกับกำมะหยี่นะคะแบบนี้นะคะอันตัวนี้นะคะเราจะเอามาใช้โรยหน้าขนมตอนที่เราแต่ง ครีมชีสเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือเอกลักษณ์ของเค้ก Red Velvet ครีมชีสนะคะนี่ค่ะเขาก็จะยุ่ยๆนะคะ อ่าเราก็สามารถที่จะกินได้กินกับกาแฟได้ เศษตัวนี้นะคะเราไม่ต้องทิ้งนะคะสามารถกินกับกาแฟได้ค่ะ เรากินแล้วเค้กตัวนี้จะมีความฉ่ำแล้วก็ละลายในปากนะคะจะอร่อยมากค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้เค้กสามชั้นนะคะ อ่าสามชั้นนี้ค่ะเราก็จะ แต่งด้วยครีมชีส ครีมชีสที่เราเตรียมไว้